ขอยืมใส่หน่อยได้ปะ ฮะม้วนนี่ขอยืมใส่หน่อยได้ปะ ได้ไหมนี่ ขอยืมใส่หน่อยนะ ได้ไหม ใส่หน่อยได้ไหมนี่ของใคร ของใคร ของม้วนเหรอได้ไหมนี่ดูหน้าเข้าเออของผมเอาให้ผมเดี๋ยวนี้เลยอ่าของม้วนเอาให้ม้วนไป เอาซี่ใส่แล้ว อ่า นี่ของม้วนสร้อยของม้วนนะ ใส่ดีๆ มา
คอกี้นะคะมาอาบน้ำแต่งเท้าท้องก้นนะคะ น้องอ้วนมากแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับนี่เลยอะไรนะอื้อติดก้นเป็นห่วงก้นมากนะคะเจ้าของเองก็จับไม่ได้พี่ช่างเองก็จะต้อง นี่ อื้อติดก้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
น้องคอกี้นะครับมาอาบน้ำสางขนแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นแล้วก็พี่ช่างแต่งขนหูให้ด้วยนะครับ ตัดเล็บแล้วก็เช็ดหูให้แล้วที่แต่งขนหูเพื่อที่จะลดความอับชื้นลดการสะสมของสิ่งสกปรกที่ใบหูของน้องนะครับแล้วก็จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ ขอยืมใส่หน่อยได้ปะ ฮะม้วนนี่ขอยืมใส่หน่อยได้ปะ ได้ไหมนี่ ขอยืมใส่หน่อยนะ ได้ไหม ใส่หน่อยได้ไหมนี่ของใคร ของใคร ของม้วนเหรอได้ไหมนี่ดูหน้าเข้าเออของผมเอาให้ผมเดี๋ยวนี้เลยอ่าของม้วนเอาให้ม้วนไป เอาซี่ใส่แล้ว อ่า นี่ของม้วนสร้อยของม้วนนะ ใส่ดีๆ มา ใส่ที่รัด ผมเลยแล้วไปไปบ้านได้ ใจเย็น นี่ทางนี้ เข้ามารอนี่ก่อน เร็วผมป้าป่ามารับมา เข้ามาในนี้ก่อนลากมาตั้งแต่นี้เลย อยู่ในนี้ก่อนนะ